ฉันคนนี้สุดยอดเลยใช่ไหม สุดยอดเลยใช่ไหม ฉันคนนี้ <laughs> เฮ้ยอย่ามาดูถูกกันนะเว้ย ฉันจะหาจุดอ่อนของแกให้เจอแล้วเอาชนะให้ได้เลย คามาโมโกะกอนปาจิโร่ ฉันจะโค่นแกเองทำอะไรของแกนะยายแก มาปลดเชือกเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย เฮ้ย นี่คือไอ้นั่นสินะ นายเหนือหัวของเมืองแห่งนี้ ผู้ปกครองเมืองนี้นะ
ข้าสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ข้าสุดยอดไปเลย ใช่ไหมล่ะ <laughs> อย่ามาดูถูกกันนะเว้ยข้าจะหาช่องโหว่และชนะแกให้ได้เลยคอยดูแซคามาโปโกกอนปาจิโร่ข้าจะโค่นเจ้าเองทำอะไรของแกนะยายแก่บ้า มาแก้เชือกอยู่นี่เลยนะไอ้ไอ้เจ้านี่คือไอ้นั่นแน่เลย เจ้าที่ของถิ่นนี้ ผู้ที่ปกครองพื้นที่นี้